สวัสดีครับโมเมโลซ่านะครับผม เดี๋ยววันนี้มา ดูกันอีกทีนะครับ ความคืบหน้านะครับสำหรับตัว Lifan นะครับ อันนี้ก็เดินระบบเครื่องยนต์วางเครื่องแล้วก็แป้นเบรกคันเร่งคลัตช์ แล้วก็ ชุดเพลา ชุดล้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ผมถอดเบาะก่อนนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้จะ เดินไฟนะครับผม เดินระบบไฟนะครับ เสร็จแล้วครับผมตอนนี้อีก2คัน ออกไปทั้งหมด3คันนะครับ ยังเหลืออีก2คันนะครับ ที่เป็นตัว Lifan นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ อีกไม่เกิน 4-5 วันนะครับ ก็น่าจะเสร็จนะครับผม เตรียมพร้อมส่งลูกค้านะครับ แล้วก็ เดินไฟเสร็จก็จะมาถอดขัดพ่นสีนะครับ เก็บงานสีเก็บรอยเชื่อม ทั้งหมดนะครับ ให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น คลัตช์อยู่ซ้ายนะครับ ด้านกลางเป็นเบรกขวาเป็นคันเร่งนะครับ ประมาณนี้ครับเหมือนหลักการเหมือนรถยนต์นะครับผม ซ้ายสุดจะเป็นคลัตช์นะครับผม ตรงกลาง ด้านขวาเท้าขวาจะเป็นเบรกแล้วก็ ขวาสุดเป็นคันเร่งนะครับ นี้ผมติดตั้งเบาะเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ผมถอดเพราะว่าเตรียมจะเดินสายไฟนะครับเก็บ ให้ดู วางแบตเตอรี่นะครับผมรับรองแข็งแรงแน่ครับผม ไม่หักไม่หลุดง่ายๆนะครับ เรามีสายเรามี เหล็ก ครอบให้ด้วยนะครับ ครับผม ไม่สามารถโยกได้ ถังน้ำมันตัวนี้เป็นถังตัวใหม่นะครับผม สวยดีเหมือนกันนะครับผมทรงหลังเต่านะครับ ทรงที่แล้วจะเป็น เห็นไหมครับ เป็นแปดเหลี่ยม1 2 3 4 5 6ทรงที่แล้วจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ อันนี้จะเป็นหลังเต่านะครับผม น้ำมันรู้สึกจะจุกว่านิดนึงนะครับเพิ่มมาอีกนิดนึง อันนี้ตัว Lifan ของผมนะครับผมสีม่วง อันนี้ ยังไม่ได้ ทำความสะอาดเลยครับไม่ค่อยมีเวลา กรองเจ็ตนะครับผม นี้สั่งไว้แล้วครับผมกรองแต่ว่าของยังมาไม่ถึงนะครับน่าจะเป็น พรุ่งนี้นะก็น่าก็จะถึงแล้วนะครับผมสำหรับกรอง คันนี้ก็จะเหลือระบบท่อด้วยลืมไป ท่อนะครับผม ทำท่อด้วย เดี๋ยวเรามาติดตามนะครับผมตอน เสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตอน เดินไฟเสร็จจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผม เพื่อนๆนะครับที่ สนใจนะครับ เพื่อนๆพี่ๆที่สนใจนะครับผมก็สามารถ ทักมาสอบถามได้นะครับผมจะเป็นตัวเครื่องอเนกประสงค์หรือว่า เป็น ตัวเครื่อง Lifan 250นะครับ body จะเหมือนกันนะครับผม body เหมือนกันแต่ระบบการวางเครื่อง ระบบขับ เพลานะครับผมจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะมี รายละเอียดยุ่งยากกว่านิดนึงนะครับผมที่เป็นเครื่อง Lifan นะครับ ราคานะครับผมตัวเครื่องอเนกประสงค์ จะอยู่ที่ 33,000 บาทไม่รวมค่าขนส่งนะครับ ตัวนั้นเป็นตัวคลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับผมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ เป็นคลัตช์ CVT ให้ออกตัวดีขึ้นอีกนิดนึง เพิ่มอีก 1,500 บาทนะครับ ไม่รวมค่าขนส่งเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ เครื่อง Lifan นะครับผมจะอยู่ที่ 42,000 บาทไม่รวมค่าขนส่งนะครับ ถ้าเป็นตัว Lifan ตัวนี้ก็ 250cc สตาร์ทมือ 5 เกียร์นะครับผม feeling ในการขับตัวนี้จะดีกว่าแน่นอนครับผม เข้าเกียร์ได้ไล่เกียร์ได้นะครับ สามารถ drift ได้ปั่น โดนัทได้ครับผม แต่ตัวนั้นก็เน้นขับชิวๆนะครับ สำหรับ ตัวอเนกประสงค์ มีเพื่อนๆถามมาหลายคนแล้วครับสำหรับตัวนี้ Lifan 210นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบนะครับ คันนี้ลูกค้าน่าจะสั่งเป็นสีแดงนะครับอีกคันนี้เดี๋ยวผมสอบถามลูกค้าอีกทีก่อนว่าจะเอาสีอะไรนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโมเมโรซ่า ด้วยนะครับ ถ้าสงสัยมีข้อมูลอยากสอบถามอะไรก็ add ไลน์มาได้ครับที่เบอร์ 0882930366 นะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะตอนนี้นะครับ ตัวที่เป็น 2 ที่นั่งหรือว่าล้อขอบ 10 นะครับผม ตอนนี้เรายังไม่ทำนะครับผมเพราะว่า ติดปัญหาเรื่องเพลานะครับผมเพลาหลังมัน สั้นไปนิดนึงนะครับ ใส่ล้อขอบ 10 ว่าขอบมันลึกแล้วมันจะไปชิดโครงเกินนะครับ ผมขออนุญาตยังไม่ทำนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีโปรเจกต์ตัวนั้นเมื่อไหร่ ให้เสร็จงานเมื่อไหร่ให้ว่างเมื่อไหร่นะครับแล้วคิวว่างๆเดี๋ยวผม คอยดูอีกทีนะครับ ว่าจะทำหรือไม่ทำนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆ FC ที่ ติดตามนะครับผมที่สนใจนะครับ วันนี้ครับโมเมโรซ่าหมดแล้วครับ สวัสดีครับ